แต่ว่าตอนนี้สายของคุณโน้ตรออยู่ฮะ เรื่องของบ้านเจ้านายเก่ามาเลยครับ สวัสดีครับโน้ต
สวัสดีครับพี่ป๋องสวัสดีทีมงานทุกท่านครับ
โน้ตฮะ ตอนนี้โทรจากที่ไหนครับ
เอาตอนนี้โทรจากเจริญกรุงครับพี่
เจริญกรุงแล้วตอนนี้น้องอยู่กับใคร
อ๋อวันตอนวันนี้มาที่มามามาเที่ยวบ้านน้องครับแต่น้องๆกลับมาแล้ว
มาเที่ยวบ้านน้องแต่น้องๆหลับหมดแล้วนะ ถ้างั้นตอนนี้โน้ตอยู่กับพี่แล้วก็แฟนรายการนะ
ครับผม
กับ The Shock Fighting นะ
ฮะ
เรื่องราวน่าสนใจและสำคัญมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
ฮะ
เรื่องของบ้านเจ้านายเก่า
ครับ
ย้อนไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาที่เชียงราย
ครับผม
ตอนนั้นน้องไปทำอะไรอะครับ
อ๋อไปไปเที่ยวครับพี่
อืมอ่าฮะ
ก็คือช่วงปลายช่วงช่วงปลายปีทุกปีก็จะไปบ้านจะไปเที่ยวบ้านเจ้านายครับผม
อ๋อเหรอจะไปเที่ยวบ้านเจ้านายหลังนี้แหละ
ครับผม
เหรอฮะ แล้วครั้งนี้ไปแล้วไปเจออะไรมาครับ
คือตั้งแต่ที่ผมไปมาเนี่ยนะมีครั้งเนี้ยที่ว่าผมเพิ่งจะเจอเพราะว่าเป็นจุดที่ลงเต็นท์ที่ไม่ใช่จุดเดิม
อืม ครับ อืม ครับ
ครับผมก็คือปีนี้วันที่ผมไปเนี่ยคือ
อืม
ต้องต้องเท้าความก่อนที่ว่า
ครับ
ผมไม่ได้ไปแค่คนสองคนคือไปกันเยอะเราสิบเอ็ดคน
อา ประมาณ สิบเอ็ดคนอืมๆครับอืม
เต็นท์ใช้ ครับผมเต็นท์แยกไปก็ประมาณหกหลัง ปกติเนี่ยคือในตัวบ้านจะเป็นบ้านล้อมรั้วใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วเราจะปักเต็นท์กันกันที่สวนในบ้านเพราะว่าบนบ้านนอนไม่ได้เพราะว่ามีมีการชำรุดแล้วก็ยังไม่ได้ซ่อมแซม
อืม ครับ อืม
แล้วที่ช่วงช่วงที่ที่ผ่านมาบอกตรงพี่ที่นู่นหนาวมาก
อืม
อากาศลงต่ำสุดสิบสององศาเลยคือหนาวจริงๆ
โอ้ครับ
ก็คือติดแล้วจังหวะที่ว่าปักเต็นท์อาลงเต็นท์ไม่ได้เพราะว่าติดงานแต่งของหลานสาวหลานสาวของเจ้านายเก่าก็เลยต้องแบบต้องย้ายที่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 กางเต็นท์เนี่ยพี่
อืม ครับ อืม
ไปอยู่ทางรั้วอีกด้านหนึ่งที่เป็นรั้วด้านนอกของของตัวบ้านซึ่งติดกับนาแล้วฝั่งตรงข้ามนามันจะเป็นอ่ามันจะเป็นบ่ออ่ามันจะเป็นบ่อเขาเรียกเขาเรียกสระบัวสระใหญ่ๆเลยพี่ก็คือคือบ้านหลังเนี้ยฮะต้องบอกก่อนว่าคืออยู่ติดนานี่กว้างมากคือกว้างจนถึงจนถึงภูเขาเลย
ครับอืม อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม
คือจะเห็นเลยว่ากว้างจริงๆแล้วก็
ครับ
จุดที่เราไปตั้งเนี่ยไปตั้งเต็นท์ใหม่เนี่ยมันเป็นรั้วด้านนอกซึ่งซึ่งอยู่แต่แต่แต่อยู่ติดกับกับรั้วบ้านแหละฮะแต่ว่าทางหน้าบ้านมันเป็นถนนลูกรังที่เป็นชนเฉพาะในซอยก็จะมีรถเข้าออกเฉพาะในซอยฮะเขาขับก็ไม่เร็ว
อืม อือฮึ อืม ครับ
เราก็เลยไปตั้งตรงนั้นพวกอ่าแล้วก่อนที่จะตั้งก็มีการถางที่ก่อนถางหญ้าถางอะไรกันเรียบร้อย
อืม อืม
ก็คุยกับน้องน้องก็ถามผมว่าไปพี่นอนได้เปล่าวะ
อืม
ทำไมอ่ะพี่มันเป็นถนนนะแล้วตรงนี้มันเป็นโค้ง
อืม ครับ
ก็คือมีการคุยกันก่อนแล้วบอกเฮ้ยเรามาดีเดี๋ยวเอางี้ถ้าคุณความสบายใจเนี่ยเราเรากางเต็นท์ตรงนี้ใช่ไหมแล้วตรงนี้ไม่มีศาลาที่เป็นศาลาของบ้านอยู่แล้วแต่ตั้งแต่ตั้งไว้ตอนด้านนอกรั้ว
อืม อืม อืม
ก็เลยเอาเนี้ยไปเอาไม้ไผ่มาปัก
ครับ
ผมก็ให้น้องๆหามาแล้วก็เอาเชือกมาขึง
อืม
เอาเชือกมาขึงแล้วก็เอาไฟที่เป็นไฟหยดน้ำไฟคริสต์มาสอะพี่
ครับ
เอามาเอาเอาเอามาขึงกับเชือกคือพันกับเชือกไว้ให้เวลาช่วงกลางคืนเนี่ยเวลารถผ่านเข้ามาจะเห็นใช่ไหมเออแล้วคือต้องบอกว่าพอหลังหกโมงตอนนี้จะมืดมาก
อืมๆครับ อา ครับ
ด้านหลังที่เป็นนาจะไม่มีไฟเลยมองไม่เห็นแม้ภูเขาอ่ะพี่
อืม ๆ อืม
ก็คือเราก็อยู่กันตรงนั้นอ่ะก็อยู่กันไปเล่นกันไปก่อกองไฟกันเล่นกันปกติเหมือนทุกปีที่เราทำแล้วอากาศมันก็หนาวนะพี่แล้วผมอ่ะบอกบอกตรงว่าปีนี้ผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกระดูกสันหลังกับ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 กล้ามเนื้อหลัง
อืม ครับ เออ ๆ อ๋อ อืมๆครับ
แล้วเจอพอเจออากาศหนาวมันจะปวดมาก
ครับ
อ่าก็วันสองวันแรกก็ไปเที่ยวกันปกติแล้วมีอยู่วันหนึ่งผมรู้สึกปวดหลังมากคือไปไม่ได้
อืม ครับ
ลุกไม่ได้เลยผมก็ขออยู่เฝ้าบ้านแล้วกัน
อืม
อ่าอยู่เฝ้าเต็นท์น้องๆก็ออกไปวัดไปนู่นไปนี่กันไปเที่ยวกัน
อืม
แล้วผมก็นอนกินยาแล้วทานยาแล้วแล้วก็นอนพักไป
อืม
พอนอนพักไปปุ๊บตื่นมาช่วงเย็นก็มาเก็บกวาดนะฮะแล้วก็ทำนู่นทำนี่เพราะน้องกลับมาผมจำได้ว่ากลับมาช่วงห้าทุ่มห้าราวๆห้าทุ่มกว่ากับเที่ยงคืนเลย
ครับ อืมๆ ครับ อืม
ผมก็นั่งรอแล้วตั้งแต่ที่ผมนั่งรอเนี่ยผมก่อไฟเสร็จ
อืม
ผมอ่าผมเอาลูกแมวจากกรุงเทพไปด้วยเพราะว่าไม่มีใครอยู่ไงฮะ
อืม ครับ
ผมก็ปล่อยก็วิ่งเล่นอยู่งั้นนะลูกแมวแล้วที่จุดที่ผมนั่งเนี่ยมันเป็นศาลาศาลาความสูงเนี่ยมันเป็นศาลายกสูงประมาณหัวเข่า
อืม ครับ
ผมนั่งแล้วมันสามารถคือกางขาได้
เออ
และลูกแมวเหมือนกับมันยืนอยู่ตรงหน้าผมแล้วมันมองเข้าไปที่ใต้ใต้ใต้ไอ้ใต้ถุนน่ะ
ครับ อืม ๆ อืม
แล้วมาแล้วมันขู่ขู่ขู่หางพองเลยผมก็คิดว่าเป็นงู
ครับ เออ
ผมกลัวก็ไปเห็นอะไรผมเออแมวผมชื่อชื่อเต้าหูอ่าชื่อเต้าหวย
ครับ อืม
ผมก็เต้าหวยหนูหนูหนูขู่อะไรลูก
อืม
แล้วคืออย่างหนึ่งที่ผมเผลอผมกางขาอยู่แล้วผมก้มลอดใต้บังขาเข้าไปมอง
อื ม ๆ
คือพี่ป๋องสิ่งที่ผมเห็นตอนแรกเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเป็นงูนะ
เออ
แต่ที่ผมเห็นมันเป็นเหมือนกับเป็นมือดำๆเป็นมือดำๆเนี่ยโผล่ออกมา
อืม ครับ
แล้วจังหวะที่ผมรมก้มก้มเข้าไปมองเนี่ย
อืม
เหมือนเขามือเขาชักหดกลับกลับเข้าไป
ครับ
ผมก็เลยลุกลุกแล้วเดินหนีออกมาแล้วก็อุ้มแมวผมเดินมาที่เต็นท์ผมว่า
อืม อือ ๆ
อ่าเต็นท์ผมที่ตักเนี่ยคือจะเรียงคือปกติแล้วเวลาเขาวางเต็นท์เนี่ยเขาจะล้อมใช่ไหมฮะล้อมกองไฟ
ครับ อืม
แต่ด้วยพื้นที่มันบังคับไงพี่
อืม
ก็เลยต้องวางเรียงกันเป็นเป็นแถวนักลาเรียงหนึ่งแล้วเต็นท์ผมเป็นเต็นท์แรกตรงนั้นตรงเต็นท์ที่ผมอยู่อ่ะมันเป็นโค้งถนนพอดี
อะฮะ อืม
อ่าพอผมไปยืนตรงนั้นแล้วผมก็พยายามค่อยๆก้มมอง
ครับ
ก้มมองคือผมก็เห็นไม่ชัดเพราะว่ามันก็มืดแต่ว่าบนศาลามีไฟฮะ
อืม ครับ
ผมผมเห็นบางอย่างมันยุกยิกยุกยิกอยู่ข้างในผมก็คิดเฮ้ยเมื่อกี้ตาฝาดหรือเปล่าเห็นงูเป็นมือหรือเปล่า
เออ ๆ ๆ
ผมก็เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ก้มไปมองคือที่ผมเห็นพี่สองมัน
ครับ อืม
เป็นลักษณะเหมือนคนที่เหมือนกับคานแต่ไม่ได้คานอ่ะกางแขนแล้วเหมือนกับมุดอยู่มุดอยู่มุดอยู่ใต้ศาลา
อืมอืม ครับ
แต่ไม่ได้กางแต่คือไม่ได้คานไม่ไม่ได้คานออกมาเป็นเงาดำ
อา อา
คือเห็นคือเนื้อหนังเป็นสีดำหมดเลยเป็นเงาดำอ่ะ
ครับ อืม
ผมก็ถอยออกมาก็เลยเดินขึ้นไปที่บ้านเจ้านายเก่าคือวันนั้นมีแต่เจ้านายอยู่เขาเมาอยู่บนบ้านคนเดียว
อืม ครับ เออ
ใช่ไหมแต่น้องๆยังไม่กลับมากันผมก็เลยไปถามจะไปถามเขาว่าเออเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
มันเคยมีคนตายหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า
อืม
อ่าเขาผมก็พูดเขาก็บอกว่าอย่าไปคิดมากเจ้าที่หรือเปล่า คือผมคิดในใจเจ้าที่ทำไมไม่ที่มาที่มาเจ้าที่น่าจะเป็นเงาขาวนะแต่ดำๆนี่มันไม่น่าใช่
อืมๆ ๆ ๆ ครับ เออ ๆ ๆอันนี้ดำอืม
นี่ดำมาเลย
ครับ
แล้วแล้วผมฉุดนึกขึ้นได้คือตอนจังหวะที่ผมเห็นน่ะ
อืม
คือตามพื้นน่ะมันมีพวกอ่าเศษอาหารที่มันกินแล้วแล้วอยู่ในโฟมแล้ววางเอาไว้ผมคิดว่าเขาหิวหรือเปล่าวะ
ครับ อืม เออ
เออเขาหิวหรือเปล่าแต่จังหวะนั้นน่ะคือผมกลับไปผมเดินกลับที่ศาลาก็คือ
อืม
อยู่คนเดียวอะถามว่ากลัวไหมผมก็เป็นคนเห็นอยู่แล้วแต่ถามว่ากลัวไหมคือมาสถานที่มันมันต่างสถานที่ไงพี่ป๋อง
อา ครับ
แล้วบอกน้องๆก่อนเลยว่าเฮ้ยมาต่างจังหวัดเขาไม่พูดเรื่องนี้กันนะ
อืม
คิดยังไงก็อย่าเพิ่งพูดกลับกรุงเทพก่อนแล้วค่อยคุยกัน
ครับเออ เออ
แล้วผมกลับไปผมก้มไปมองอีกทีหนึ่งคือทีนี้คือไม่เห็นแล้ว
ครับ อืม
ไม่เห็นที่ผมก็นึกในใจว่าถ้าเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าเป็นสัมภเวสีที่ที่ผ่านทางอ่ะแล้วผมไปวางเต็นท์ขวางเนี่ย
อืม ครับ อืม
ขออภัยด้วย
อืม
นะคือไม่ตั้งใจแต่ว่าพื้นที่มันมันมัน
มันไม่เอื้ออำนวย
มันนี่ ใช่ไม่เอื้อมมือจริงๆแล้ว
อืมๆ
คือต้องอยู่ตรงนี้กันก็ถ้ามาดีก็ขอให้คุ้มครอง
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าต้องการอะไรเดี๋ยวผมจะแผ่อุทิศส่วนกุศลให้
ครับ
แต่ลักษณะที่ผมเจอคือคืนนั้นหลังจากที่เจอช็อตนั้นแล้วเนี่ย
อืม
ผมก็เอาแมวเข้ากรง
ครับ
แล้วผมก็นอนก่อนน้องๆเขาจะมาทีหลังอ่ะที่จริงว่าผมหลับไปตั้งแต่ตีห้าช่วงช่วงช่วงเกือบเที่ยงคืน
อืม อืม
ใช่ไหมฮะแล้วทีนี้ผมก็นอนไปเรื่อยๆสักพักผมก็ได้ยินเสียงแล้วรถมาแล้วน้องมากันแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ทักไม่ได้อะไรก็หลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอผมสะดุ้งขึ้นมาผมได้ยินเสียงหมาหอน
อืม ๆ ครับ อืม ครับ
หมาหอนคือพี่ที่บอกว่าหมาหอนซ้อนกันสามวันเลย
หือ อืม
ซ้อนกันสามวันติดเลยหอนตั้งแต่วัด
ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่ปากซอยวัดตรงตรงหน้าปากซอยบ้านนะฮะเข้ามาแล้วหมาหอนมาเรื่อยๆคือหอนหอนต่อๆกันต่อๆกัน
อืม ครับ
แล้วมาหยุดที่กลางซอย
เหรอ? อืม
มาหยุดที่กลางซอยแล้ว
อืม
ทีนี้ผมก็เงียบไม่ได้คิดอะไรมากคือน้องๆทุกคนได้ยินหมด
ครับ
แล้วเงียบพอได้ยินเสียงจากตอนแรกอะพี่คุยกันนอนคุยกันพอได้ยินเสียงหมาหอนปุ๊บเงียบไม่มีใครพูดเลย
อืม อืม
วิทยุที่ฟังก็ปิดแล้วก็นอนกันหมด
ครับ
ผมก็นอนได้สักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงเหมือนเป็นคนเดิน
อืม
คือนี่อย่างที่ผมบอกอะพี่ป๋องคือ
อืม ๆ
มันเป็นถนนลูกรัง
ครับ ใช่
มันเป็นถนนลูกรังแล้วทีนี้เสียงคนเดินมันจะมีเสียงย่ำ
อืม
ใช่ไหมเสียงย่ำแต่อันนี้เสียงที่ผมได้ยินมันมันมันไม่ใช่เสียงย่ำมันเป็นเสียงเหมือนเดินลาก
อือฮึ ครับ
ลากแกรกแกรกแกรกแล้วพี่ป๋องนึกถึงอ่าพี่ป๋องนึกถึงตัวตลกตัวตลกในสวนสนุกอะ
อืม อืมอืมๆๆ
ในสวนสนุกแล้วเสียงหัวเราะอะเสียงประมาณนั้นผมได้ยินเป็นเสียงหัวเราะแบบนั้น
ครับ เล็ก ๆ แหลม ๆ
ใช่
อืม
อีแล้วเหมือนกับว่าสักพักหนึ่งเหมือนกับคนเอาเดินรอบเต็นท์แล้วเอามือไปลูดมาลูดเต็นท์ผม
อื ม ๆ ครับ
แล้วผมก็คิดในใจผมว่าเอ้ยอย่ามาแกล้งกันดิ
อืม
คือผมคือผมไม่ได้มาไม่ได้มาลบหลู่นะ
ครับ
คือมานอนนี่คือเป็นลูกหลานบ้านนี้
ใช่
ก็บอกลูกหลานบ้านนี้นะแต่ว่าผมเข้าใจว่าเออที่ตรงนั้นที่เรานอนอ่ะมันไม่ใช่
เออ อืมอืม
มันเป็นนอกรั้ว
ครับ
แล้วเหมือนกับว่าเออถ้าเกิดว่ามาแกล้งกันมาแกล้งกันไม่ทำบุญให้นะคือคิดในใจพี่ป๋อง
อืม ครับ
แล้วพอหลังจากที่ผมคิดเนี่ยแค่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 ผมคิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย คือเสียงมันเหมือนผมไม่รู้ว่าตบหรือเตะเต็นท์อ่ะคือเต็นท์สะเทือนเลย
อืม ๆครับ
เตะดังตุ๊บเลยเต็นท์สะเทือนเลยผมก็ลืมตาขึ้นมาได้สักพักหนึ่ง
อืม ครับ
ลืมตาสักพักหนึ่งแล้วก็คอยดูว่าจะทำอะไรอีก
อืม
เงียบทีนี้เงียบผมก็ไม่ได้ใส่ใจคงคงไม่มากลัวแล้วแหละผมก็นอนต่อ
อืม ๆ
นอนต่อได้สักพักหนึ่ง
ครับ
คือช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่นนะพี่ป๋อง
อา
แล้วผมเกือกก็ด้วยอากาศหนาวแล้วผมเอาผ้าห่มเป็นผ้านวม
อืม
มาห่ม
ครับ
แล้วผมปิดเต็นท์ไว้นะคือปิดเต็นท์คือผ้าเต็นท์นี่มันจะมีมันจะมีส่วนที่เป็นมุ้ง
อืมๆ
ใช่ไหมแล้วก็คือเป็นตัวเต็นท์
ครับ
ผมปิดทั้งสองชั้นเลยเพราะอากาศหนาวมาก
อืม
แล้วผมนอนสักพักหนึ่งเหมือนกับว่าตอนแรกผมคิดว่าเออขาผมไปยันผ้าห่มหรือเปล่ามันถึงร่นลงไปแต่ผมก็พยายามดึงกลับขึ้นมามันก็ร่นลงไปเหมือนอารมณ์เหมือนคนดึงผ้า
อื มๆ ครับ อืมอือ อืม ๆ เราดึงขึ้น เขาดึงลง
ใช่ใช่
อืม ๆ
แล้วทีนี้ผมก็ลืมตาขึ้นมาบอกเอาอีกแล้วพอผมก็คือผมรู้แล้วแหละว่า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 ไม่ได้โดนเพื่อนแกล้งหรือโดนน้องแกล้งแต่นี่แหละที่เจอ
อืมๆ ครับ
แต่ผมไม่รู้ไงว่าเขาจะมาในลักษณะไหน
อา
ผมดึงคราวนี้ผมก็ชากขึ้นมาแล้วผมผมลุกขึ้นมาแบบคือลุกไม่ได้เต็มตัวที่เพราะว่าเต็นท์มันเตี้ย
ครับ อืม
ผมลุกเฉพาะหัวกับช่วงหน้าอกขึ้นมา
อืม
เออที่ผมเห็นมันเป็นเหมือนเขาเอาหัวมุดเข้ามากับมือข้างหนึ่งข้างขวา
อืม อืม ครับ
กำลังจับผ้าห่มผมอยู่
อา
ผมก็เลยล้มตัวลงไปนอนแล้วก็
ครับ
แล้วก็แผ่เมตตาให้
เดี๋ยวนะ ลักษณะเขาเป็นยังไง เป็น เป็นผู้ชายผู้หญิง?
ผมบอกตัวไม่รู้เลยพี่
คือเราไม่สามารถระบุ
เป็นเงาเป็น
ไม่สามารถระบุได้เพราะมันคือเงาดำถูกไหม?
ไม่ระบุไม่ได้ครับ ระบุไม่ได้เป็นเงาดำเป็นเงาดำที่เป็นรูปร่างคน
เหรอ เออ ครับ อืม
คือลักษณะเหมือนโผล่หัวเฉพาะหัวกับแขนขวา
อืมๆครับ
เข้ามาทั้งๆที่เต็นท์ผมปิดอยู่
เออ
โผล่เข้ามาอย่างนั้นแล้วคือคือแขนเขาเนี่ยคือขาผมเนี่ยอยู่ปลายเต็นท์แล้วไง
ครับ
ขาผมขยับไม่ได้ถามว่าแข็งไหมมันก็ทั้งหนาวทั้งถามว่ากลัวไหมจังหวะนั้นผมกลัวแล้วล่ะเริ่มกลัวแล้วล่ะเพราะว่าเขามาแบบเนี้ยผมก็เลยแผ่เมตตาไป
อืมๆๆ ครับ อืม
สเปสเปสตานี่คาหนตุสักพักหนึ่งเหมือนกับเขาก็ดึงลงอีก
อืม ครับ
ก็พยายามผมก็ดึงสู้ผมก็ดึงสู้
อืมๆครับ
ดึงสู้สักพักหนึ่งแล้วเขานิ่งไป นิ่งไปผมก็ลืมตาขึ้นมาดูเออทีนี้ไม่เห็นละ
อืม
เต็นท์ผมปกตินะพี่ไม่ได้แง้มไม่ได้อะไรคือปิดปกติหมด
ครับ เออ ๆ ๆ ๆ
นี่ผมก็นอนคือช่วงนั้นผมช่วงเวลาเนี่ยผมนอนได้สักพักผมจะไม่ผมได้ยินเสียงเหมือนไก่ขัน
ครับอืม
ผมคิดว่าเออน่าจะใกล้เช้าแล้วล่ะ
อืม
ผมก็เลยลูดลูดเต็นท์ขึ้นมาแล้วก็เดินไปหยิบโทรศัพท์ที่ชาร์จอยู่ในบ้านดูนาฬิกา
อืม ครับ
มันก็ราวอ่าราวๆตีสี่ครึ่งละ
อ
ตีสี่ครึ่งผมก็เลยอ่ะผมก็เลยนั่งผิงกองไฟนะผมไม่ได้นอนแล้วไง
ืมอืม ครับ อา
พอเช้ามาผมก็เลยถามคนเฒ่าคนแก่
ครับ
ผมก็เล่าเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟัง
เออ
เขาก็บอกเขาเงียบเขาเงียบกันหมดเลย
ครับ
เขาถามว่าทักหรือเปล่าเราไปเราไปทักหรือเปล่าบอกเปล่าไม่ได้ทัก
อืม ครับ เออๆๆ
ผมก็พอผมพูดงี้ปุ๊บผมก็เหมือนกับชะงักเอ้ยเดี๋ยวนะ
อืม
ทักหรือเปล่าวะผมนึกย้อนไป
อา
เออใช่ตอนผมลงเต็นท์ผมเผลอพูดบางอย่างไป
อะฮะ
ถ้าเกิดตรงนี้เป็นทางโค้งคือพูดให้ปลอบใจน้องไงแต่ไม่ได้ตั้งใจที่บอกว่า
ครับเออ
เหมือนกับผมไม่พูดบอกว่า สัมภเวสีแถวเนี้ยนะ ถ้าเขารู้ว่าเราเป็นบ้านเราเป็นเด็กบ้านเนี้ย
อา
เขาไม่ยุ่งกับเราหรอก
เออ
ถ้ามาไม่ดีกูก็แช่งส่ง
อ๋อ อันนี้ เออ
น่าจะประมาณนั้นน่ะคือคือพูดปลอบใจน้องๆไง
เออ ครับอืม
แล้วไอ้ที่ช็อตเด็ดตรงไหนรู้ไหมพี่ป๋อง
ครับ เออ
ก็คือตอนที่ผมกินข้าวอยู่อ่ะคือรู้แล้วว่ามันมีบางอย่างอยู่หลังผมแล้วน้องคนหนึ่งมันจะมาเซลฟี่ขณะผมกินข้าวแล้วยังไม่ได้อาบน้ำไง
อืม ครับ อืม
คือหน้าหน้าหน้าผมเป็นศพมากเลยตอนนั้นน่ะ
เออ
แต่บอกเฮ้ยพี่ขอสักรูปเด็กบอกเฮ้ยคือผมรู้แล้วว่ามีบางอย่างอยู่หลังอย่าถ่ายอย่าเพิ่งถ่ายกินข้าวเสร็จก่อน
อืมอืม
แล้วเหมือนผมก็คิดว่าเออมันจะฟังสักพักมันเดินอ่ะเฮ้ยพี่ไงหน้านี้แล้วก็ถ่ายแชะ
อืม
สักพักมันยืนนิ่ง
ครับ
มันก็พลิกโทรศัพท์ดู
อืม
ผมมึงไม่ต้องพลิกหรอกมึงเอามานี่ขยายดูดิ
เออ เออ
คือภาพภาพที่เห็นมันบอกว่าพี่ใช่ป่าวะ กูบอกแล้วไงว่าอย่าเพิ่งถ่าย
อืม
มันเป็นเงาดำแต่ครั้นี้เห็นเป็นลูกตาอยู่ด้านหลังผมโผล่มาครึ่งหน้า
ครับอืม ๆ
โผล่มาประมาณครึ่งหน้าตรงด้านด้านไหล่ขวาพี่แต่เงาอยู่ด้านหลัง
อืม ครับ เหรออืม
กลางวันแสกๆที่ถ่ายนี่คือกลางวันแสกๆเลยนะ
เออ ๆ
คือช่วงสายคือไม่ถึงกลางวันหรอกพี่ช่วงสาย
อืม
อืมนี่แหละครับก็ส่วนหนึ่งหลังจากนั้นก็พอผมพอหลังพอหลังผมเริ่มเริ่มดีขึ้นเลยขึ้นปุ๊บเนี่ย
อืม ครับ
ผมก็เดินไปจุดธูปบอกเจ้าที่ครับบอกเจ้าที่จะขอขอให้เขาอย่ามากวนนะ
เออๆ ครับ
เดี๋ยวผมถึงถึงกรุงเทพหรือว่าถ้ามีโอกาสได้ไปวัดก่อนกลับเนี่ยเดี๋ยวผมจะ
อืม
ทำบุญให้
อือ ๆๆครับ
อ่าถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาเนี่ยผมเจอขอทานแล้วเนี่ยผมจะโยนเหรียญให้หรือว่าจะให้ทานตามทางก็ได้
อา ให้ทานอื ม ๆ ๆ ๆ
อืมแต่อย่ามากวนนะเพราะว่าน้องๆผมเขาเริ่มกลัวแล้วเขาเริ่มสงสัยแล้วว่าผมมีอะไรปิดไหม
ครับ เออ เออ
อืมอะไรประมาณเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นมาหลังที่พูดมาเนี่ย
ครับ
ก่อนกลับมาก็มีการไหว้ศาลแล้วก็กราบย่าแล้วก็
อืม
ผ่านวัดก็มีก็มีการแวะกลับมาผมพอกลับมาถึงเนี่ยผมก็
ครับ อืม
ตอนเช้าก็มีการเพราะผมมาถึงนี่ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
ครับ
ผมก็ไปใส่บาตรปกติ
อืม
ครับผมจากนี้ก็ไม่ไม่เจอเพราะว่าเขาเหมือนเขาจะไม่ตาม
อืม ครับ
คือจากคุยจากที่คุยกับน้องนะแต่ผมไม่ไม่ไม่ได้เล่ารายละเอียดขนาดที่ผมเล่าพี่ป๋องฟัง
เออๆครับ อือฮึ
ผมเล่าให้เขาฟังแค่เรื่องโทรศัพท์แล้วก็เรื่องมือที่เห็นแต่เรื่องที่เต็นท์น่ะยังไม่มีใครรู้
อืมๆครับ เออ ๆ อะฮะ
ครับผมก็เรื่องมีประมาณนี้พี่ป๋อง
ครับ โดยบองถามกลับไปหน่อยนะครับจากเหตุการณ์ที่ว่าครั้งนี้นะไปกันร่วมประมาณสัก
ครับ
สิบเอ็ดสิบสอง คนเนี่ยนะ นอกจากเราเนี่ยยังมีใครอีกครับที่เจอเหตุการณ์แปลก
ครับ
ๆ เหตุการณ์ที่มันตื่นเต้น ขนหัวลุกเลยแบบเนี้ย
มีมีน้องอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเต็นท์ผม
อืม ครับ
คือคนนี้เขาจะเข้าออกเต็นท์บ่อยมากแล้วเขาบอกตลอดว่าได้ยินเสียงแล้วเออใช่พี่ป๋องน้องเขาน้องเขาบอกอยู่ๆ
อ้อ ครับ อืม
ไม่แน่ใจว่าบอกวันไหนนะเขาบอกว่า
ครับ
พี่น้องเขาบอกหมายถึงผมมันนอนหลับไป
อืม
แล้วเหมือนเขาได้ยินว่าผมอะบ่นอะไรไม่ไม่รู้พูดไม่เหมือนภาษาคนพูด
ครับ อือ ๆ ๆ
พูดแบบ คือมันฟังไม่เป็นภาษาคนผมก็เลยถามพี่คุยกับเทพเหรอคือน้องเขาหยอกผมไง
ครับ อืม
แต่ผมรู้อยู่แล้วแหละว่าเออผมคงโดนแล้วแหละ
อื
คือแต่ผมไม่รู้ตัวไง
ม ๆ ๆ ครับ
ก็มีแค่สองคนอีกแต่อีกคนที่ว่าอีกคนที่เจอก็คือที่ถ่ายรูปก็คือมีสองคนที่เจอแต่คนนั้นน่ากลัวเขาขอเขาขอลบรูปทิ้งจากโทรศัพท์เขาเลย
อืม ครับ เออ ๆ ๆ เหรอครับ
ตอนแรกผมจะขอเก็บไว้บอกพี่ไม่แมวผมกลัวทิ้งเลยแล้วผมบอกว่าห้ามบอกใครนะ
เออ ครับ อืมๆๆ
เดี๋ยวคนอื่นเขาจะกลัว
ใช่เออ
แล้วอีกอย่างคือพี่เชียงรายอ่ะมันไกล
ครับ
ครับผมก็เรื่องก็มีประมาณนี้ครับพี่ป๋อง
อืม อืม โน้ตฮะเอ่อพี่ถามนิดนึงนะครับคิดว่าสิ่งที่เราเจอคืออะไร
ครับ อ่าเท่าที่ผมถามเท่าที่ผมถามเนี่ย
อืม ครับ
คือผมพอจะพอจับใจความอ่าพอจะจับใจความจากคนเฒ่าคนแก่ได้ที่บอกว่า
อืม ครับ
เขาน่าจะมีเป็นอะไรบางอย่างที่เขาไม่อยากพูดถึงกัน
เดี๋ยวนะไม่มาไม่ใช้คำว่าเจ้าที่เจ้าทาง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แน่นอน
ไม่ใช่ผีบ้านผีเรือน
ไม่ใช่ครับ
เขามีชื่อจำเพาะไหมหรือว่ามันมีศัพท์ของเขาไหมหรือว่านี่คือผี
เขาผมได้ได้ยินไม่ชัดอ่ะ
อืมอืม
เกี่ยวอะไร
ครับ
อะไรอ่ะเกี่ยวกับมันเป็นที่นาพี่อะไรที่เกี่ยวกับตรงที่นาหรือว่าเป็นบ่อน้ำอะผมก็นึกไม่ออก
อืม เดี๋ยวนะ เอ่อมันจะมีชื่อผีสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเอ่อท้องนาท้องร่อง
ใช่
เอ่อท้องข้าว
ผมจำไม่ได้เพราะ พูดภาษาเหนือไงผมก็ฟังไม่ค่อยชัดไม่ค่อยชั่ด
อา ถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือนจะมีผีชนิดหนึ่งที่เป็นผีไทยที่เป็นผีทางเหนือนี่แหละที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกท้องข้าวท้องร่องเอ่อร่องข้าวสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวไงพี่เก่งช่วยดูให้กันละกันอืมคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้
อ่ะ ใช่ ฮะ ครับเพราะจุดที่ผมนอนเนี่ยมันเป็นมันเป็นคันนาพอดีพี่
อืมคิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณสัมภเวสีอันนี้แหละ
นะ ครับผม
เออ และอย่างหนึ่งที่พี่อยากอยากรู้คิดไหมว่าเป็นเพราะว่าเราอะที่ไปมองลอดหว่างขาโดยไม่ตั้งใจ
ใช่
อันนี้ป่ะ
ส่วนหนึ่งและปากปากด้วยที่ผมพูดไปพล่อยๆใช่
ใช่ไหม ปากก็หนึ่งแล้วพี่รู้สึกว่าตอนที่เราเหมือนกับตอนที่เมื่อกี้เห็นบอกว่าเอาเอาแมวไปด้วยอะแล้วก้มมองลอดใต้หว่างขาโดยไม่ตั้งใจอ่ะ
ใช่ครับ ไม่ตั้งใจ
ไล่การมองลอดใต้หว่างขาตามความเชื่อคนโบราณคือมองลอดใต้หว่างขา
มองเห็นมองเห็นผี
นึกออกเออเห็นผีเป็นไปได้ไหมว่าจังหวะนั้นเราเผลอไปมองลอดใต้หว่างขาก็เลยไปเจอเข้า
ครับผม ก็ก็ก็มีส่วนครับแบบ
ไปจ้าเอ๋เข้าอืม
ครับ ปกติต่อให้มันไม่ไม่มองลอดผมก็เห็นอยู่แล้วไงพี่ป๋องแต่ยิ่งไปนอนไปมองลอดอย่างนั้นอีก
ครับ อืมอ๋อ มันก็ double เข้าไปอีกคือปกติก็เห็นอยู่แล้วยิ่งทำอย่างนี้ยิ่งเห็นหนักเข้าไปใหญ่
double เข้าไปเลย แต่ที่ผมขนลุกก็คือผมเห็นภาพเขาอยู่ใต้ที่ว่าที่ว่ามุดอยู่ใต้ศาลานั่นน่ะคือ
เออครับ อืม ครับ
ผมขนลุกจนหัวแล้วต้องถอยออกอ่ะ
อืม ครับ
ผมไม่รู้ว่าเขามายังไงไง
อืมอืมอืมอ่าฮะเอาล่ะนะครับนั่นคือเราทั้งหมดนะโน้ตนะตอนนี้พี่ยังไม่ใครไม่มียังไม่ได้กดใครล่วงลงไปนะตอนนี้ทุกคนยังอยู่กันครบรวมไปถึงโน้ตด้วยนะติดตามร่วมกันไปจนจบรายการนะว่าคืนนี้ใครจะเป็น
ครับ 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 ครับ
the winner ของผมนะในการ The Shock Fighting ในคืนนี้นะโอเคขอบคุณมากโน้ตครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับ